การที่เราจะแต่งเพลงสักเพลงเนี่ยให้มันเข้ากับความสุขของเรายามอยู่ในสวนเนี่ย ผมตามหามันมาตลอดเลย ผมออกเดินทางไปนู่นไปนี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลตลอดเวลาเลย ผมไม่สามารถแต่งเพลงที่มันเข้ากับความสุขในชีวิตผมได้ จนผมมีโอกาสได้มาอยู่ที่สวน แล้วมาปลูกผัก มันเป็นอะไรที่เยี่ยมเลย การที่ได้โจ๊ะพรึมๆ ตัวเองในสวนของผมเองเนี่ย มันช่วยให้ผมได้ผ่อนคลาย การจะคิดเนื้อเพลงแต่ละเพลงเนี่ย มันต้องจินตนาการว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่างอะนะ แต่คุณเชื่อไหม เพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขเวลาได้ฟังกับมัน อยากให้คุณได้ลองฟังดู
ไข่ฉันห้อยโต่งเต่งทุกเช้า ไข่ห้อย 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 ย้อยจนหย่อนยาน ฉันปลุกให้หำแข็งแล้ว สาว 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 ชัก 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 จนหำแข็งตัว แข็งตัว แข็งตัว แข็งตัว